สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟคู่ G J ประจำวันค่ะสำหรับกราฟ G J แท่ง Day วันนี้จบเป็นลักษณะของแท่งแดงนะคะกำลังมาทดสอบแนวรับค่ะนะคะ เดิมตรงนี้คือเป็นแนวต้านค่ะ ขากลับตอนนี้เป็นแนวรับเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าดังนั้นวันนี้นะคะเราใช้แผนเดิมค่ะ รอ buy G J ที่แนวรับค่ะ ไปดู เอช สี่ ค่ะสำหรับ เอช สี่ ตอนนี้กำลังก่อตัวกลุ่มต้านนะคะ ต้านนี้ถ้าขึ้นต่อไม่ได้จะดันราคาลงมาที่แนวรับนะคะอ่าจะดันราคาลงมาที่แนวรับไปดู เอช หนึ่ง ค่ะนะคะสำหรับ เอช หนึ่ง ก็จะเห็นได้ว่า High ของ เอช หนึ่ง นั้นเริ่มต่ำลงค่ะ แสดงว่ากราฟมีโอกาสมาที่แนวรับนะคะ High ต่ำลงแบบนี้ก็จะมีการบีบนะคะ กราฟที่แบบว่านะคะถ้าสมมติว่าเขาขึ้นไม่ได้เขาก็จะนะคะมีการโยกมาฝั่งนี้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยดันราคาขึ้นไป นะคะโอกาสของ G J นะคะวันนี้นะคะรอ buy ที่แนวรับค่ะนะคะแนวรับรอ buy นะคะนี่คือแผนของ G J วันนี้ค่ะนะคะอ่านะคะสำหรับนะคะเทคนิคและวิธีการนั้นนะคะโค้ชแพมจะสอนไว้ในคอร์สเรียนนะคะสำหรับ วี ไอ พี เข้าห้องเรียนเยอะๆค่ะ มันจะมีวิธีการดูวิธีการสังเกตนะคะแล้วก็วิธีการเทรดว่านะคะเราจะเทรดนะคะอย่างไรในวันนั้นนะคะแล้วก็เลือกหน้าเทรดก่อนนะคะแล้วค่อยหาจุดเข้าทำกำไรนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากมีวิชาหรือว่าความรู้นะคะหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรวิชาไว้ทำเงินนะคะ สำหรับโค้ชแพมนะคะวิชาไว้เสกเงินในอากาศนั่นเองนะคะเราก็นะคะต้องนะคะศึกษาหาความรู้เยอะๆค่ะใครที่อยากมีความรู้นะคะต้องจริงๆนะคะมีแบบคนโทรเข้ามาถามโค้ชแพมว่าต้องเป็นคนรวยเท่านั้นไหมที่ต้องเทรดนะคะไม่นะไม่นะคะโค้ชแพมก็ไม่ได้เป็นคนรวยมาตั้งแต่แรกนะคะเป็นลูกชาวนานะคะดังนั้นนะคะไม่มีนิยามนี้ในนะคะการเทรดหุ้นหรือเทรด Forex นะคะมันอยู่ที่ว่านะคะถ้าตอนนี้สมมติว่าคุณยังไม่มั่งคั่งนะคะมันอยู่ที่ว่าเรายังไม่ได้คิดหาวิธีการนะคะดังนั้นเรามีสมองสองมือเหมือนกันค่ะนะคะศึกษาหาความรู้ค่ะเข้าศึกษาหาความรู้ตามช่องทางต่างๆไม่ว่าครูโค้ชนะคะเขาจะมาแบ่งปันอะไรลองไปศึกษาหาความรู้ค่ะสำหรับช่องทางที่ติดตามโค้ชแพมได้มีช่อง YouTube ช่อง TikTok และก็ช่องเพจแม่บ้านเทรด Forex ค่ะสำหรับใครที่สนใจเรียนนะคะก็ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ พี เอ เอ็ม เอ็ม วาย เลขเก้าห้าตัวนะคะจะมีโค้ชแพมโค้ชธนโรจน์นะคะในการสอนระบบเทรดก่อนแล้วก็นะคะมีการรับคำแนะนำระหว่างการเทรดหลักๆโค้ชแพมเทรดทองค่ะสำหรับคู่เงินโค้ชแพมนะคะก็วิเคราะห์กราฟให้แบ่งปันนะคะไปยังผู้ติดตามนะคะที่เพจแม่บ้านเทรด Forex หลักๆโค้ชแพมเทรดแต่กราฟทองอย่างเดียวค่ะนะคะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปค่ะขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรในทุกๆวันแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขนะคะเสกเงินในอากาศในทุก